ส่วนคู่ในรายการอีกหนึ่งคู่เดี๋ยว
สู้สูง
ก็เข้าใจทีมงานกาฬสินธุ์นะเพราะว่ารอ
พอได้ยุบ พอดีคำสาม
หลายชั่วโมงก็ผู้จัดเข้าใจนะถือว่าเป็นคู่ในรายการอีกหนึ่งคู่นะครับ
โอ้ยเป็นแผลอยู่เร็ว
อาจจะรอผลการแข่งขันคู่นี้ก่อนนะครับ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับนักกีฬากำลังวอร์มนะครับ
สามารถนะ มีคอนเทนต์นะมีเหรียญรางวัลยกมือมาได้นะครับเหรียญไหนเอ่ย
โอ้ย เสียชัด ดึกป๋องเบียร์ใส่แรงแค่
นะ
ไอ้แคทว่าสิตรงคำกลายเป็นได้
ขอเหรียญ
ตอนแรก
ได้
สูสี
ไอ้ตรงขาม
ด้วยกัน
อ่า
แต้มน้ำหกสี่ยกเข่ามงหายยกเข่ามงหายพอร้องพอ
อ่า
บอกว่าจะจับปุ๊บเนี่ย
หาตีไปเสมอไป ยกกะขาดมงกะติดเกี่ยวแล้วมันก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
ว่าได้ออกตัวเพราะบัตร
สำหรับคู่นี้เคยเจอกันแล้วสองครั้งนะ
อีกสักครู่นะครับนักกีฬากำลังวอร์มนะครับ
เสมอกันมานะครับคนละครั้งนะครับที่
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับคอมเมนต์ให้ทีนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับตอนนี้ครับ
นี่ถือว่าเจอกันที่สนามกลาง
สามบุญสามสองร้อง
บ้านฝาง
ร้องมาเพียง
นะ
เออไอยาตัวทำสองเนี่ย ไอยาตัวทำสองหมื่นหนึ่ง
โอ้ยอย่าไปร่องของ
ร้องไว้ในบอกตัวเลย ฟังพี่
เอานี่สามสองลองสี่ร้อยเนี่ยเนาะ
อ้าวทั้งเนี่ยตัว
เอาทางนี้ตัวเนี่ย
ได้ได้ไอ้
เออสี่ร้อย
เอานะขออนุญาตโยนเหรียญเลยนะเพื่อเป็นการ
สี่ร้อย
บอกให้มันต้อยมัน
ต่อเนื่องนะครับของแฟนตะกร้อที่ได้เสียหลังจากคู่เอกมานะเอาทีมบ้านไผ่เป็นหัวนะครับทีมขุนจนเป็นก้อยนะครับ ให้พี่ต้นเป็นกรรมการกลางเหรียญออกก้อย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
หัวหรือก้อย
เสียง
ขอพี่ต้นออกหัวนะครับ
หัวก้อยอยู่นะครับ ฝั่งทางใกล้ท่านผู้ชมเนี่ยครับถอดเสื้อเจ้าเปรมนะครับเสื้อดำเจ้าเบนซ์นะครับ
อ๋อถูกต้องนะครับพี่สาว
ตีไม่ลุ่งมุ่งมาเป็นตัวเกี่ยวดีกว่าครับ
ถ้าจะขึ้นจะอยู่ไฮโลก็ไม่ขึ้นนะครับ
ฝ่ายครับฝั่ง
บอกหัวไปได้ไหม
มา
ทางตัวข้าม
บ้านไผ่ได้สมมติก่อนครึ่งครึ่งนะครับ
ก็เป็นเจ้าต่อบ้านไผ่นะครับ
ไป
ตัวคุมฝั่งนั้นเป็น
เสิร์ฟชนเส้นสองไม่หลุด
เจ้าหนึ่ง
ต่อแรกข้ามหัวกระเสียนกครับ
ขุนโจรกับเจ้าตากับเจ้ายักษ์นะครับ ตัวข้ามเป็นเสี่ยนกนะครับแลกข้ามนะครับชุดนี้ละโหตอนนี้ขอนแก่นมาต้องชุดนี้แหละครับเขาเข้ากันนะครับชุดนี้ครับมานัดครับ
พร้อม ศูนย์ต่อศูนย์
แต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับเปรมเสิร์ฟมาครับยักษ์เปิดให้หนึ่งยกแล้วครับหนึ่งยกมาพี่นกตี ถ้าชุดนี้สู้ไม่ได้ก็ไม่มีชุดไหนสู้ได้แล้วครับ
พร้อมครับศูนย์ต่อศูนย์
แต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟหยอดครับเบนเปิดครับ เปรมเป็นตัวคูเป็นตัวยกหลักแล้วครับมาครับโอ้หยอดไม่ข้ามนะครับเสิร์ฟเสิร์ฟ
ทีมคุณจนในป่าได้แต่
โอ้ยครับแต้มบุรีรัมย์นำหนึ่งศูนย์ราคาเสมอเสิร์ฟ เฉยนะครับ
หนึ่งศูนย์
เราต้องลองรีบานนี่เบิร์ด
เสิร์ฟมาครับเปรมตักเองยกเองต่อเต้ หนึ่งเกี่ยวนะครับแต่หลุดออกไปนู่นแหละครับ ชุดนี้เขาเข้ากันนะครับมานัดครับต้องไว้ใจชุดนี้นะครับอาจจะไม่ได้เบอร์ใหญ่นะครับแต่ชุดนี้เขาเข้ากันนะครับพอแรกข้ามหัวกับเสี่ยนกนะครับ
พร้อมครับศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับขออนุญาตครับบังกล้องครับขออนุญาตครับบังกล้องครับขอบคุณครับมาครับหนึ่งต่อหนึ่งครับเจ้ายักษ์แตกลูกเสิร์ฟนะครับ
ทีมงานบ้านไผ่ได้แต่
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเจ้ายักษ์ยืนหน้านี้นะครับ ถ้าเจ้ายักษ์ยืนหน้าขวานี่มีผลแน่นอนนะครับ ยักษ์เหมือนยักษ์ไม่ถนัดยืนหน้าขวานะครับ แต่หนึ่งเป็นตัวยกหลักก็ต้องไปยืน หน้าซ้ายแหละครับ
โอเค พร้อมครับหนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มหนึ่งต่อหนึ่งครับ เปรมเสิร์ฟเนี่ยครับเข้าหัวยักษ์ยักษ์เปิดมาพี่นกตีเรียบร้อยครับ โยกอย่างนี้ก็ตีหายแล้วครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งครับตอนนี้ครับ
พร้อมครับแต้มเท่าหนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มหนึ่งต่อหนึ่งคู่สุดท้ายในรายการนะครับ
คือบอกอาวุธ
แต่คู่เงินแสนเตะก่อนคู่รองนะครับยกมาล้นเยอะแล้วครับเจ้าหนึ่งจับหนึ่งยกสองมา ล้นคืนครับเปรมตักนิ่งๆต่อบ้านไผ่ตีติดเกี่ยวหนึ่งครับหนึ่งยกมาห่างหน่อยพี่นกต้องตีแก้ครับเข้าเท้าเปรมเปรมไล่ยกครับห่างหน่อยเหมือนกันครับต่อตีข้ามไปก่อนครับมาครับหนึ่งไล่ยกมาพี่นกตี เรียบร้อยครับ
ทีมงานบุรีรัมย์ได้แต้ม
โอ้ยครับถ้ามาแผลนี้บุรีรัมย์วินทุกแผลนะครับวันนี้ครับ
ส่งต่อนะครับแต้มสองต่อหนึ่ง
แต้มสองต่อหนึ่งครับ บุรีรัมย์ขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับเสิร์ฟมาไล่เส้นขวาด
ตะกร้อดี
ครับ ก็ดีชัดเจนนะครับ
ทีมงานคนจนมือป่าได้แต้ม
แต้มสามต่อหนึ่งนะครับ
คนไทยสิบสามนะพร้อมครับสามต่อหนึ่ง
หนึ่งเสิร์ฟมาครับเข้าขวาเปรมครับเปรมยกไหนครับต่อตี
ไปแล้ว
พร้อมครับ
ต้นเกมนะครับหนึ่งต่อสามครับ
หนึ่งต่อสาม
เปรมบ้านไผ่นี่ครับเสิร์ฟโอ้ยออกครับ
ตะกร้อออก
จับมาโหลดไปยี่ สามสองต่อสามสอง
พร้อมนะครับ สามต่อหนึ่ง
แต้มสามต่อหนึ่งครับ เจ้าหนึ่งเสิร์ฟมาครับแทงช่องครับเข้าขวาเปรมเปรมยกมาครับต่อตี ยกได้ก็ตีหายเหมือนกันนะครับเฮียยะใส่ชุดนี้โหดครับเฮียยะไปชุดนี้เยอะนะครับเฮียยะมั่นใจสุดก็ชุดนี้แหละครับเฮียยะจับนอกมาหกหมื่นห้านะครับตอนนี้ครับ
หนึ่ง ต่อสาม
หนึ่งต่อสามครับข้างในชิงสี่หมื่นนะครับข้างนอกท่วมแสนแล้วครับไปครับพี่นกตีแก้แล้วครับมาครับเข้าขวาเปรมเปรมไล่ยกมาครับต่อเทคเเอาติดเกี่ยวแง่งหนึ่งหนึ่งไล่ยกมาใหม่ครับเสียนกเดเอาติดเกี่ยวรองเท้าเปรมเปรมยกมาต่อร้อยเทคเด เอามาครับสองต่อสามครับ
ทีมงานบ้านไผ่ได้แต้ม
มาครับตอนนี้จึงชั่วโมงนี้ต้องให้ชุดนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ต้องให้ชุดนี้นะครับ
เอาแม่ตะยี่ตัวเอาแม่สามสอง
แต้มสองต่อสามครับ
พร้อมครับสองต่อสาม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสองต่อสามครับเสิร์ฟมาเข้าขวายักษ์ยกมาเสี่ยนกต
ห้าสี่ต่อห้าสี่
ี โอ้ยถือว่า ราคาแข็งนะครับตอนนี้ครับ ฝั่งบุรีรัมย์ต่อสามสองนะครับตอนนี้ครับแต้มนำสามสองต่อสามสองแล้วครับ
แต้มสาม ต่อสอง
เสิร์ฟมาครับเบนเปิดหัวเปรมยกมาพอดีคำต่อเต
ตะกร้อออก
้
ว่าวะ
โอ้ยตีออกครับลูกนี้ครับ
ทีมงานคุณจุลป่าได้แต้ม เป็นชัยสิบสามลุ้นยาวๆครับ
ป๋าบางกองป๋า
สี
ป๋าบางกอง
่ต่อสอง
ร้องอาจารย์ที่ไว้
ครับขอบคุณครับ
สาม
สี่ต่อสองครับ
ร้องสามสอง
โอ้กระลิ่นกันซ้ำนี่นะครับ ต่อตีเอาล้นเยอะครับมาครับยกมาเสียนกตีเอาติดเกี่ยวเปไม้ครับห้าสองครับ
ทีมงานขุนจนไปฝ่ายได้แต้ม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แต้มห้าต่อสอง
ห้าต่อสองครับ
ห้าสองสามสองผู้ใดสิร้อง
เสิร์ฟมาครับเบนเปิดโอ้ยครับเปรมไล่ยกครับต่ำแล้วครับต่อตีโอ
ตะกร้ออ้อก
ยไปไหนแล้วครับ
ต่อสองต่อสอง สองสอง สองต่อสอง สอง
ต่อหน่อยแถวหกสองต่อสอง
ทีมงาน
สอง
ขุนจนไปฝ่ายได้แต้ม
ถ้าเขาร้องสามเขาสิข่อยสิตัวเนี่ยพี่เข้าใจบ่ สองต่อสอง ถ้าเขาว่าสามร้องเขาก็โทรโทรเข้าไปด้วย
พร้อมนะครับหก ต่อสอง
เสียมันตัวก่อนว่าเสีย
หกต่อสองครับ เสิร์ฟหมุนสกูอ้าวเบนเปิดเปลี่ยนถอยหลังโยนครับห่างแล้วครับลูกนี้ครับตีโอ้ยตีแก้ไขดีนะครับลูกนี้ครับ
ยังแข้งควายอย่างนี้ปัญหาเลย
พร้อมครับ สองต่อหก
แต้มสองต่อหกครับเปรมเสิร์ฟมาเข้าขวาหนึ่งครับหนึ่งยกมาล้นแล้วครับเปรมจับหนึ่งยกสองแต้มไม่แต้มครับต่อเต้มาครับไล่มาสามต่อหกครับ โอ้ย
ทีมงานบ้านไผ่ได้แต้ม
หนึ่งยกล้นนะครับลูกนี้ครับ
เฮ้ยเบียดไปสูสีนี่เล่นหน่อยเว้ย
สามต่อหกครับ
สาม ต่อหก
เบียดชิบหายเลยแอดมินชาววัง
<laughs> โอ้วันหลังเราต้องเตะแพ้ คอนเทนต์แล้วครับ
ออกสนามจากบรรไพบ่ได้
เป็นเสิร์ฟนะครับหกต่อสาม
เกือบท่าพาบ่ได้ขาแข็ง
หก หกต่อสามครับ มาครับเปรมยกมาล้นเยอะครับโอ้ยยังมาครับต้องตีแก้ก่อนนะครับ อ๋อครับผม
ตะกร้อออก
แขนเนี่ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
สามต่อหกครับ
สามต่อหก
เกี่ยวหน่อยเว้ยเกี่ยวหน่อยเว้ย
ยื้อไว้ตื้อไว้นะครับเสิร์ฟมาครับหนึ่งจับเองยกเองห่างแล้วครับลูกนี้แต่ตีโอ้ยังตีดีนะครับ
ก็เกี่ยวหน่อย
ตะกร้อดี
โอ้ตีเสียงวัดมานะครับลูกนี้ยกห่างนะครับเสี่ยนกตีดีนะครับ
ลูกเขาไกลนะเขาที่ตีแห้งไเดินเข้าไปเดีย ให้มันได้เบียดสูสีได้เหรียญนะเว้ย ให้ได้เรียกเลยนะ
โอ้พวกนี้ตีดีกว่า เมื่อเขาเขาฟุตเวิร์กกันสามคนเนี่ย
พร้อมนะครับหก ต่อสาม
ไอ้ยักษ์ตีกันใส่ทางคุณนี่
มาครับเปรมยกมาต่อเทคตี
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
ครับได้จังหวะแล้วครับ
มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มึงอย่าหมดแรงนะไอ้เบอร์ยี่สิบนะ
พร้อมครับสามต่อหก
ไอ้ห่า
สามต่อหกครับเปรมเสิร์ฟมาเข้าหัวโอ้ยเปิดปีชักแล้วครับหนึ่งยังยกได้ครับดีติดเกี่ยวเปรมเฉยเออยกล้นไปครับโอ้หนึ่งจับหนึ่งยกสองห่างแล้วครับตีโอ้ติดเกี่ยวยังเบนเบนโอ้ยไม่ทันแล้วครับ
โอ้ ย
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เกมทูขึ้นมันก็มันก็ได้หมงแล้ว
เป็นชัยสิบสามแต้มนะครับพร้อมครับ
หกต่อสามครับ
หกต่อสาม
หนึ่งเสิร์ฟมาเข้าหัวเบนเบนเปิดสวยเปรมยกออกนอกสนามเลยครับติดเกี่ยวหนึ่งหนึ่งยกมา ล้นครับเปรมจับหนึ่งยกสองตามหน่อยต่อที่ช็อตโอ้ติดเฉยยักษ์ยกล้นมาตีเรียบร้อยครับ
เปมเปม
เจ็ดต่อ
ทีม
โดงไว้อย่า
สามครับ
คนจนมือป่าได้แต้ม
ไปช็อตอย่างนั้น เปมชูขึ้นแม่อย่าไปช็อตให้มันมันไม่ยังหวะเทก เออ
เจ็ดแต้มครับฝั่งบ้านไผ่นะครับสามารถเลือกเป็นฝั่งได้นะครับ
ช่วยมันน้องช่วยมันอย่าอย่าสั่นแบบนั้น
เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนฝั่งบ้านไผ่เลือกได้นะครับ
เจ็ดต่อสามครับ
มันติดหัวติดอย่างมันยักไปเด่นน่ะ
ไม่เปลี่ยนก็สู้ต่อได้เลยนะพร้อมครับ
พ่อบักของมันเลี้ยวอีตาย
เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับ เสิร์ฟมาครับเปรมจากหนึ่งยกสองต่อเทคจิ้มมาโอ้ยครับ
โดงให้มันไปมึงโดงเปมเปมอย่าใจช็อตมันบ่มีจังหวะเทก
อยากก็วิ่งไปลองนะครับลูกนี้ครับต่อตีดีครับ สามต่อเจ็ดครับ
สาม
ความห่างอยู่ที่สี่คะแนนครับสามต่อเจ็ดครับเปรมไปไหนครับเปรมเสิร์ฟมาครับหนึ่งจับหนึ่งยกสองมาพี่นกตี
ต่อเจ็ด
โอ้ยครับเกมยกเลยครับยกเนียนเหลือเกินครับ
เขายกตอนนี้เขาไม่หมงแห้งอยู่แล้ว
บ้านไผ่ก็ต้องสู้นะครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟครับเจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามครับ หนึ่งเสิร์ฟมาเข้าหัวเบนซ์ครับเปิดสวยครับเปรมยกมาต่อตีโอ้ยไม่ข้ามแล้วครับยกมาล้นเยอะแล้วครับเปรมจับหนึ่งยกสองพอจิ้มมาโอ้ติดเกี่ยวหนึ่งเฉยแย่งกันยกมาครับยกมาพี่นกตีเข้าขวาเบนซ์นะครับเปรมไล่มายกครับต่อโอ้ล้นครับหนึ่งจับหนึ่งยกสองเสียล้นโอ้เสียนกวิ่งกระโฉบตีครับ
ทีมคนจนมือป่าได้แต้ม
สี่ต่อสี่
เบิ่งแล้
โอ้ยแปดต่อสามครับ
ว
ตัวนี้ตัวชง
สองหมื่น
แปดต่อสามครับ
พร้อมครับ แปดต่อสาม
เสิร์ฟมาครับเข้าหัวเบนเปรมวิ่งไล่ยกมาครับชุดต่อตี ยกได้ก็ตีได้ครับ วัดกันที่เกมยกแล้วครับ วัดที่เกมยกเกมเกี่ยวแล้วครับ เรื่องตีหัวนี่เจ้าต่อเป็นต่อพี่นกแน่นอนครับแต่เกมยกนี่โอ้ยครับเกมยกเกมเกี่ยวฝั่งขุนโจรนี่ครับ ร้อนแรงเหลือเกินครับ
คนไทยสิบสามแต้มนะครับพร้อมครับ สามต่อแปด
แต้มสามต่อแปดครับ เปรมเสิร์ฟมาเข้าขวาหนึ่งยกมาล้นแล้วครับมาแต้มไม่แต้มครับได้อีกสักแต้มไหมครับยกห่างครับลูกนี้ครับต่อตี โอ้ยมาครับ
สวย
สี่ต่อแปดครับ
ขอนแก่นได้แต้ม
อย่าไปใจช็อตให้มันเปลี่ยนยกสูงเห็นเลย
แต้มสี่ต่อแปดครับ
เดี๋ยวนกก็ดี
พร้อมครับ
เอาไปกวาดฟาดเลย
สี่ต่อแปด
แต้มสี่ต่อแปดครับเปรมเสิร์ฟครับเข้าช่องครับ หนึ่งยกมาห่างแล้วครับลูกนี้ต้องตีแก้ครับเข้าหัวเปรมจับหนึ่งยกสองโอ้ยล้นคืนครับหนึ่งยกมาพี่นกเตเอาติดเกี่ยวเบนเบนยกบ้างครับโอ้ยออกนอกสนามต่อตีแก้หยอดไปก่อนหนึ่งตักหลังเท้าหนึ่งยกมาพี่ล้นอีกครับโอ้
ตะกร้อค่ะเสียน้ำมันไปค่ะ
พาวครับ โอ้ยครับมาห้าต่อแปดแล้วครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับไล่เรื่อยมาเรียงๆครับ
ทีมงาน ไผ่ได้แต่
ตอนนี้ห้าต่อแปดแล้วนะครับ ตอนนี้แต้มห้าต่อแปดแล้วนะครับเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
เสิร์ฟต่อนะครับห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเปรมครับเปรมเสิร์ฟมาเข้าขวาหนึ่งครับจับสบายสบายยกสบายสบายห่างแล้วครับตีโอ้ไม่ห่างครับลูกนี้กี่หัวเน็ตแล้วครับ
ถ้ามันยกสิให้เจ้าตีฟรีบ่เดือนอะไร
โอ้กูตีได้กัน
ยกลงสูงให้เจ้าตีเจ้าจี้จีกลงกันก่อน
พร้อมครับแปดต่อห้า
บอครับพี่แม่น พุ่มเขาเอาไปพุ่ม มาครับพี่นกลากเองครับพี่นกแก้หยอดโอ้ยครับเหนือชั้นเหลือเกินครับ
ก็ดี ทีมงานคนจนไม่ป่าได้แต้ม รับได้หมดนะฮะ เหลี่ยมนี้ไม่ได้เป็นเหลี่ยมรอข้ามนะเป็นเหลี่ยมรับได้หมดนะครับ
มันหลงเหลี่ยมน่ะมันรับไม่ได้มัน้เตื้อ
โอ ยครับ แต้มเก้าต่อห้าครับ
พร้อมครับเก้า
ตายดูไหมไง
ต่อห้า
โอ้ยหนึ่งเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เป็นเสิร์ฟครับ
คุยเยี่ยมกันแบบไหน ก็บอกไปแล้ว แกเขาบอกว่าเออ
เอาไหมมันนี่ไปแล้วเตะไป
เสียไป
เอาไหม
พร้อมครับห้า
แต้มห้าต่อเก้าครับ
ต่อเก้า
ก็ต้องตีไปก่อนดี
สาครับเสิร์ฟเข้าหัวหนึ่งครับหนึ่งเปิดยกจากหลังท้ายคอร์ดพี่นกตีโอ้ยครับยกแม่นเหลือเกินครับเจ้าหนึ่งครับ
หัวนี่กูเนาะ ไอ้เหี้ย
เขาก็เลี้ยผิดทางแล้วก็รับอะไรเด้อ
เขาก็เลี้ย <laughs> รู้เรื่องแล้ว
โอ้ยครับยกลิ้นเลียยังลงนะครับ
แต้มเก้าต่อห้า
เก้าต่อห้าครับต้องล็อกนะครับฝั่งขอนแก่นครับเสิร์ฟมาเข้าขวาเบนโอ้ยออกนอกสนามกองเชียร์ลุกโอ้ยลุกลุกแต่ตัวเหลือเก้าอี้นะครับ
ทีมงานคนขึ้นมาป่าได้แต้
โอ้ยลุกแต่ตัวเหลือเก้าอี้นะครับพี่ยาครับ
ม
สิบต่อห้าครับ
อ่าตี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 
หนึ่งเสิร์ฟกวนดีเหลือเกินนะครับวันนี้ครับ
ต่อครับผมต่อครับ
เก็บต่อครับสิบ
ผมลองไม่ลง
ต่อห้า
สิบต่อห้าครับ โอ้มาครับเบนเปิดหนึ่งเปรมยกมาต่อเทคตีติดเกี่ยวยักษ์หนึ่งยกมาพี่นกตีไม่ได้เกี่ยวครับสิบเอ็ดต่อห้าครับขาด
ทีมงานคนขึ้น
แล้ว
ไปเรื่อยๆนะครับ
มาป่าได้
มันเลย
ต่างกัน
มันเลย
แต้ม
โพดเนาะพี่เนาะ
เสียเก็บสิทธิ์มาได
ทั้งยกหัวนี่
้
ทั้งลูกเสียบ
กูหามขำทางดำได้ปะที่เนี่ย ขำทางดำไม่ได้เลย
บางอันยกที่หัวนี่สู้
อ้าวแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
ต่อไม่เนาะ
พร้อมครับ สิบเอ็ดต่อห้า
สิบเอ็ดต่อห้าครับ
แปดแปดแปด
เสิร์ฟมาครับเข้าหัวเบนเบนเปิดหนึ่งเปรมยกมาโอ้ยครับยกผิดเยอะนะครับหนึ่งยกมาพี่นกตีข้ามหัวออกครับ
ผมแม่งคิดมันติดเกี่ยวเหรอ บอกแล้วมันคนละสนาม
โอ้ยครับ
เรียบร้อย
ตะกร้อออก
ไป
โอ้ยพี่นกถอยตำเหล็กนะครับ
เออจะลูกปืนแล้วบ่เขาแล้วว่ะ
เราต้องวัดตามลูกนะ
เย็นบ่
โอ้ยแขนตำเหล็กดังป๊อกเลยครับ
แต่ก็เสียหลัก
ห้อยลูกปืนด้วย
นั่งทับที่พลาดหน้ากรรมการนะ
ต้องรู้ในพี่นกแขนหักเลยเหรอครับถึงจะชนะครับ
แต่ลูกปืนยิงแล้วมาไต่
อ้าวพี่นกเก็บกินครับเออ
เห็นบ่ห้อยอยู่ท้องแล้ว ห้อยปืนนะครับจะ
ลุ้นความหวังของท่านรองเมื่อฝนไม่มาช่วยเราก็ลุ้น
ออกทางดำมาได้ <laughs> ฮ่าฮ่า
เกินเกินเกินท่าผ้าไม่ได้
เออมันเลยทาพามากครับ
เลยท่าผ้ามาเรียบร้อยครับ
ขีดเส้นแดงไว้ได้
แม่ต้องขีดเส้นแดงไว้
โอ้เสียนกทนดังป๊อกเลยครับเจ็บเลยครับ
จากมงดีกลายเป็นมงติดเกี่ยวจากยกดีมงยกไม่ถึงครับ
จากจากยกดีกลายเป็นยกพอดี
ก็เหมือนอาจารย์เตี้ยงแหละครับเกินท่าผ้ามาไม่ได้ครับเนี่ย
อ่า
อยู่ได้แต่บันไพ่เลย
บ้านไผ่ก็ยังไม่เก่งเลยครับ
แต้มหกสี่ไล่ต่ออย่างนี้ครับอาจารย์เตี้ยงไล่ต่อครับพอต่อไปแล้วครับกลายมาเป็นรองครับเรียบร้อย
เออ
ราคาถ่วมเล่นได้
พักเบรกได้
บอกแต่ตัวตีตีดีๆครับ
ตามกติกานะฮะถ้าได้รับบาด
เตรียมน้ำหกสองเลยตอนนั้นเออ
ไม่บอกตัวยกให้ยกให้ได้ตีครับ
เจ็บ ก็จะพักได้ยี่สิบนาทีนะครับ
ตอนราคาเสมอเนี่ยเขามืออยู่สี่หกอยู่เนาะหกสี่สี่หกหน่อย
ถ้าแข่งขันต่อไม่ไหวก็ถือว่าแพ้ฟาวถ้าเหลี่ยมนั้นเป็นเหลี่ยมตายนะก็คือว่าเหลี่ยมไม่ข้ามนะพอตัวข้ามเสร็จ
ว่าเมียนจังหวะว่าเรียบเท่า ไอ้โอ้นี่ต้องมาเป็นตัวเปิดแถวปีมยกแล้ว แม่นว่าจังหวะอะไร
แมน
ก็ถือว่า
แมน
กันน่ะมัน
ไม่มี
แมน
ต้องแก้เก็บอันนี้ยังไปฝืนยกเจ้าของยกบ่ได้
ตัวข้ามแล้วนะครับ
แมน
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวลองดู
ยกรุดไปแล้ว
มันต้องเปลี่ยนเกมเนี่ย
ส่งแล้วก็
ว่าถ้าให้เปลี่ยนเราจับยกเรายกได้เด้
น่าจะแข่งขันต่อได้นะครับ
บักเพียมเป็นตะกร้อบ่เปลี่ยนตะกร้อ
ไปมันถ้าให้เราไปเปิด
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนส่งนะครับ
บักเพียมแบบเป็นตะกร้อใช่เดียว
วันนี้เปลี่ยนเราตีขึ้นสูงแต่โอดเรายกยากเนี่ย
ให้มันไปเปิดมาได้
พร้อมครับ
เนี่ยว่าไทยมันตะกร้อบักเพียมจับหนึ่งสองไงแนนจิก
ห้า ต่อสิบเอ็ด
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ เบนเซอร์บ้างครับเข้าขวาหนึ่งครับหนึ่งจับยกมาพี่นกตีอ๋อติดเกี่ยวเปรมเฉยเปรมยกมาต่อโอ้ล้นอีกครับเกี่ยวได้ก็
โอ้โดดมา
ล้นนะครับเอาล้นคืนครับเปรมจับหนึ่งยกสองล้นไม่ล้นครับต่อเทคดีอ๋อติดเกี่ยวหนึ่งเฮ้ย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 มายกมาครับเสียนกแก้ไงเสียนกแก้ข้ามมาก่อนเปรมจับหนึ่งยกสองโอ้ยล้นเยอะครับ
โอ้ ย
ไปครับหนึ่งยกมาพี่นกทีโอ้ยเรียบร้อยครับ
กูบอกแล้ว
เปลี่ยน
มันไม่เหมือน
โอ้ยครับ
เสิร์ฟ
สนามกูบอกเลย
เสียดายนะครับกว่าจะได้นะครับ
พูดหลายพูดกูบอก
ตีบ่ดึงหรอก
เกี่ยวได้ยกได้ไม่ได้ตีนะครับ
โอ้โหทีมงานบ้านไผ่มีโอกาสที่จะทำคะแนนนะครับ
โอ้ยครับ
เอาไม่กวาด ไม่กวาดฟาดเลย
ยกล้นเนาะไม่กวาดเดียวเลยเปี้ยมันอะไร
พร้อมครับ แต้มสิบเอ็ดต่อห้า
สิบเอ็ดต่อห้าครับ
สิบเอ็ดหาเลยตัวนี้
โอ้ยครับเสิร์ฟดีครับแตกลูกเสิร์ฟเลยครับเจ้าเบนครับ
นี่เดี๋ยวลูกเสียบมันกดดัน
ทีมงานคุณจุนไม่ป่าได้แต้ม
โอ้ยเสิร์ฟดีเหลือเกินครับ
เสียบดีครับ
พัดหัวเน็ตมา น้ำหนักไม่ลดเลยครับแต่ทิศทางเปลี่ยนนะครับไม่ออกนะครับ
แต่บอลหน่อยก็เก่งไงทั้งทีไหมรับลูกเสียบ
แมตช์ถอยครั้งที่หนึ่งของฝั่งขุนโจรนะครับพร้อมครับแต้มในเกมสิบสองต่อห้า
เสียบมันเสียบดีเนาะไอ้ที่เนาะ เขาเบิ่งมันเสียบไปกันเนาะลูกสุด
สิบสองต่อห้านะครับแต้มเดียวเกมครับ
เสียบสุดจัดปัดเลยเนาะ
หนึ่งขุนโจรเสิร์ฟมาเข้าหัวเบนซ์นะครับเปรมยกมาล็อกอยู่ไม่อยู่นะครับต่อตีครับติดหลังเท้ายกมาเกมไม่เกมครับเอาล้นนี่ครับมาครับเปรมยกมาต่อเทคตี เอาล็อกอยู่นะครับ แมตช์พอยต์ที่หนึ่งของฝั่งขุนโจรยังไม่เกมนะครับ
ตัวสิบกับตัวรถมีคนร้องไง
พร้อมครับห้าต่อสิบสอง
ห้าต่อสิบสองครับ เปรมเสิร์ฟครับยักษ์เปิดหนึ่งยกมาพี่นกตีติดหลังเท้าเบนซ์ว่าไม่อยู่ครับ
ทางนี้จากเคยเกี่ยวกับเกี่ยวแล้วลูกชี
เตรียมเป็นร่องอะไรเลยมันกอดไป
การเจเราคนเนาะไอ้ร้องลายหมด
สิบสองต่อเออสิบสองต่อห้าครับตอนนี้ครับ
อะไรพี่ไฮโลอะไรอีก
ไฮโลดีกว่า
ให้สั้นนะ
อุ้มเอง
อ่าจัดเลยใช่ไหม
แมตช์พอยต์ครั้งที่สองครับสิบสองต่อห้าครับ
พร้อมครับ แต้มในเกมสิบสอง ต่อห้า
หนึ่งเสือปั่นหยอดเป็นต่างหลังเท้าเกมไล่ยกต่อตียังล็อกอยู่ครับ
นี่นะลงไปได้
นี่ครับ โอ้ยกได้ก็ได้ตีเลยครับ เกมยกต้องบอกว่าเป็นรองค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ห้าสิบสอง
ห้าต่อสิบสองครับ เปรมเสิร์ฟไล่ขวาตาเปิดไม่ออกต้องตีแก้มาก่อนครับเบนเปิดขวายกมาต่อโอ้ล้นอีกครับโอ้ยครับหนึ่งยกมาพี่หนึ่งเต้โอ้ยเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
กูบอกแล้วมัน มันเหมือนกับกูพูดไหมกูบอกแล้ว
แต้มยายเกม สิบสองต่อห้า
อ่าสิบสองต่อห้าครับแมตช์พอยต์ที่สามครับ เสิร์ฟมาโอ้ยแบนเปิดแต่ก็โอ้ยพี่น้องวิ่งแล้วครับโอ้ยยกล้นไปเยอะครับหนึ่งเกมไม่เกมครับ Happy Birthday เรียบร้อยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ตะกร้อเก มขอบคุณทั้งสองทีมงานนะขอบคุณทีมงานบ้านไผ่แล้วก็ขอบคุณคุณตุ้มไม่ป่า
ขุนโจรมวยป่าชนะไปที่สิบสามต่อห้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขออนุญาตตัดคลิปนี้ก่อนนะครับ
นะครับ